Bobby Kom hier, komมามีมาลูก komมา มามากับมามี่มา komมา เดี๋ยวมี่พามาดูอะไรเนี่ยมานี่มาเนี่ย komมา วันนี้วันเสาร์นะจ๊ะทุกคนเนี่ยไงคุกกี้หนูอยู่เนี่ย นี่ไงคุกกี้สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนวันนี้วันเสาร์นะ อยู่ฮอลแลนด์ตอนนี้บ่ายสองแล้วจ้า มื้อนี้พี่นุ่นอ่า สิเอาดอกอันนี้มาให้เบิ่งจ้าทุกคน มันเป็นดอกแล้วแหม ดอกนี้หน่อยจ้ะทุกคนเนี่ย เป็นแล้ว งามเนาะ จะเป็นกีบจะกีบเลยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกกีบนะทุกคน โอ้ยเป็นดอกแล้วทุกคนเอ้ยเนี่ย เห็นปะ บางอันก็มีห้ากีบ อันนี้กำลังสิ ตูมจ้ะทุกคน เห็นนะ พี่นนท์ปลูกไว้ โอ้ยดีใจ มันเป็นดอกก็ดีใจจ้ะทุกคนนี่ล่ะ คนมักปลูกไอ้ เนาะเห็นเป็นดอกแล้วก็ดีใจมีความสุขจ้ะ เห็นปะอันนี้มันเป็นไง เขาเจ้าบอกว่ามันจะแตก ใบแตกดอกออกนะ นี่คือความภูมิใจแล้ว เพิ่งได้จักดอกหนึ่งสองสามสี่ดอก ห้าดอกกำลังจะขึ้นดอกทุกคน นี่เด้กำลังจะขึ้นอีกแล้ว <laughs> กำลังจะขึ้นอีกแล้วนี่ โอ้ยดีใจดีใจจ้าในที่สุดก็เห็นดอกแล้วเนาะ Bobby อันนี้ก็เป็นดอกแล้วจ้า อันนี้พี่นุ่นได้เชยชมนางหลาย ดอกแล้ว เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นดอกนะ นางนางงามงามสวย พี่นุ่นจะ เอาน้ำแบบว่าน้ำเวลาพี่นุ่นหุงข้าวแม่น้ำซาวข้าวจ้ะ พี่นุ่นก็จะเอามาหดแต่ต้นไม้ เพราะว่ามันมีน้ำมันจะมีวิตามินเนาะจ้ะเนาะดีกว่าเอาน้ำเปล่าหดเด้ บ่ถิ่มเด้จ้ะน้ำสำหรับหุงข้าว เฮ็ดให้ต้นไม้งามเพิ่นว่า แต่ว่าอันนี้พี่นุ่นเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เพิ่น ดินมันบ่พอใบมันเลยเป็นเหลืองๆเนาะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งต้องรอให้ มันเข้าที่ก่อนมันเพิ่งเปลี่ยนกระถาง อันนี้สีจะแตกต่างกันจ้ะ สีเขียว Bobby ทำอะไรลูก หึ เข้ามา เข้ามา มื้อนี้ก็ฝนตกจ้ะทุกคนฝนตกปล่อยๆไปข้างนอกก็ไม่ได้ ไปข้างนอกก็ไม่ได้ มันแฉะ เข้ามาบ้านก็สิสกปรก ก็เมีย ว่าพี่นุ่นจะกินข้าวได้จ้ะพี่คน บ่ายสองพี่นุ่นให้ได้กินข้าวเที่ยงอยู่โอเคได้จ้ามาทักทาย สวัสดีทุกคนนะจ้าขอให้มีความสุขจ้า สวัสดีจ้า